ยร์เนี่ยก่อพระโหนพระโหนพระพุทธศาสนาโหนครูบาอาจารย์เนี่ยเกาะเกาะพระเหลืองด้วยเบียร์เนี่ยเอาที่มาไปไม่เอาเชิญมาเลยตัวต่อตัวแล้วเวลาเนี่ยมาเลยเวทีไหนก็ได้เอาไว้ดำเนินนะเปล่าอ่ะลุมพินีอ่ะเอามา
มาท้าต่อยท้าตีกับกูว่าตัวต่อตัวไหมเบียร์พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะเฮ้ยมันอะไรอ่ะเป็นพระยังไงอ่ะทำไมถึงไม่มีความสงบงบเงียบในสมณะสารูปของตนกูมหัศจรรย์ตรงที่มาท้ากูต่อยนี่แหละคืออะไร
เบียร์เนี่ยก่อพระ โหนพระ โหนพระพุทธศาสนาโหนครูบาอาจารย์เนี่ยเกาะ จริงเกาะพระเหลืองด้วยเบียร์เนี่ยเราไม่อย่างนี้จะดังเหรอนะเกาะพระเหลืองด้วยนะจะบอกให้นะเนี่ยขอใช้พระเหลืองพระกันเนี่ยทั่วประเทศ นะบอกให้รู้เบียร์เนี่ย เราไม่ก่อพระดิไม่มาด่ามาว่าพระไปจ้วงจาบพระพระเครื่องพระพุทธมั่งเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าเทศมหาชาติเรื่องการลอยกระทงเรื่องการบวชลองดูจะดังไหมพระนี่ก็มีเมตตารุมเริมอะไรไปทำร้ายเบียร์ตรงไหนเล่าเออก็เบียร์เขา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 ว่าเขาเอาดิเขาไม่กลัวเขาพูดเองมาเลยเนี่ยเห็นไหมพูดเองเออนะเอาที่มาไปไม่เอาเชิญมาเลยตัวต่อตัวแล้วเวลาเนี่ยมาเลยเวทีไหนก็ได้เอาไว้ดำเนินนะเปล่าอ่ะลุมพินีอ่ะเอามา แล้วรู้ตรงไหนอ่ะเวทีไหนก็ได้มาช่องไหนก็ได้อืมไปคุยธรรมะคุยธรรมะ เราดำเนินขอเขา เวทีเป็นกลางแต่มีนักมวยไงคอยดูอ่ะเกิดมันมีปัญหา เออเราดำเนินเหมือนกันก็มีนักมวยอยู่
กูงงมากเลยทำทำไมอ่ะแล้วมีการมาท้าต่อยท้าตีกับกูว่าตัวต่อตัวไหมเบียร์ เออ พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะ เฮ้ยมันอะไรอ่ะตัวเองยังปฏิบัติแบบนั้นนะยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระที่ปกติเป็นพระที่ดีอีกเหรอ เข้าใจหรือยังว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์แต่กูต้องการชี้ให้เห็นว่าพระสงฆ์ที่ดีเป็นยังไงพระสงฆ์ที่ไม่ดีเป็นยังไงกูกำลังชี้ตัวนี้ต่างหากแล้วมึงก็เห็นดูอ่ะมึงดูเอาอ่ะมึงก็รู้แล้วอ่ะว่าเป็นยังไงอ่ะนะ